โอเควันนี้พามาชมตัว อินเวอร์เตอร์ ไฮบริดหม้อแปลงไทรอยด์ครับอันนี้เคสเร่งด่วนนะก็ทำยังไงให้ให้แคมป์ ก่อสร้างมีมีมีไฟใช้นะครับก็เป็น ติดตัวไฮบริดหม้อแปลงไทรอยด์แล้วก็มีแบตเตอรี่เดี๋ยวไปดูกันว่าใช้ยังไง อันนี้เคสสดๆเลยนี่ เจาะจอสว่านอยู่นะครับเจาะสว่านอยู่นะ อันนี้ใช้สว่านอยู่นะนี่โอเคมาดูกัน มี นี่ แบตลิเธียมนะครับ solar charger โหลดก็ดึงนะครับเปอร์เซ็นต์ โอเค แล้วก็ใช้เครื่องเครื่องเครื่องมือช่างนะอันนี้ก็ ไม่มีไฟนะอันนี้ไปแผง solar เซลล์เรา นะครับ โอเคตรงนี้ครับ โอเค LONGi ห้าร้อยห้าสิบห้าวัตต์นะครับโอเคถ้าอยากให้ช่วยอะไรก็